จริงหรือเปล่าที่ขนแมวมันสามารถเข้าไปในปอดเราได้ตากล้องว่าจริงไม่จริงฮะถ้าจริงพยักครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่โอ๊ตฮะแล้วก็นี่คือคุณจิโอ
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
ไม่เจอกันนานแล้วเราอ่ะไม่ได้ออกคลิปเลยเป็นแมวแก่นะฮะคือคุณจิโยนะฮะเราเลี้ยงแมวอยู่ในบ้านนะฮะสิ่งที่ประสบปัญหาเลยของคนที่เลี้ยงแมวหรือเลี้ยงหมาก็ตามนะฮะอ่ะคือขนเว้ยคือจะบอกว่าขนแมวเนี่ยเยอะมากดูคุณจิโยโอ้โห รู้แล้วเนี่ยขนน่ะติดเต็มมือเลยฮะซึ่งขนพวกนี้มันก็จะเก็บฝุ่นสะสมฝุ่นนะเนาะทีนี้แอร์ของเราฮะแผ่นกรองอากาศนี่คือโคตรสำคัญเดี๋ยวจะให้ดูก่อนกะจะเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศพอดีฮะเพราะว่าช่วงนี้ PM 2.5 ก็มาอะไรก็มาใช่ไหมนี่ครับหลายๆคนนะครับเปิดแอร์แต่ว่าไม่เคยเช็คแผ่นกรองอากาศบ้านตัวเองเลยนะฮะนี่คือ ฟิลเตอร์กรองทั่วไปซึ่งปกติเห็นไหมว่ามันก็จะมีฝุ่นมีอะไรมาเกาะอยู่ตามนี้ใช่ไหมแต่ว่าแผ่นกรองพวกเนี้ยดูความละเอียดมันสิมันไม่ได้กรองละเอียดขนาดนั้นฮะมันอาจจะกรองพวกฝุ่นอนุภาคใหญ่ได้แต่ว่าพวกระดับ PM 2.5 กันไม่อยู่เว้ยดังนั้นพี่หมอก็เลยว่าจะออกไปซื้ออีแผ่นกรองอากาศนี่แหละมานะครับเพื่อสุขภาพของคนในบ้านนั่นเองครับผมแล้วก็เพื่อสุขภาพของตากล้องเราด้วยนะฮะถามว่าตากล้องเราคือใครนะฮะคุณแม่สุดที่รักเองนะฮะเพื่อสุขภาพของคุณแม่และคุณแมวจะไปซื้อแผ่นกรองอากาศก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะต้องทำการเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศตรงนี้เพื่อสุขภาพที่ดีเดี๋ยวเราไปกันที่ Homepro กันเลยดีกว่าฮะไปแต่ถึง Homepro แล้วเรียบร้อยนะฮะก็แฟชั่นไอแลนด์ที่เดิมใกล้บ้านเราถามเรียบร้อยแล้วว่าแผ่นกรองอากาศอยู่ชั้น2ไม่รู้ว่ายามจะหลอกเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่าฮะระหว่างนี้อธิบายก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วอ่ะทำไมแผ่นกรองอากาศถึงสำคัญขนแมวมันเคยมีคนถามเขาว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าที่ขนแมวมันสามารถเข้าไปในปอดเราได้ตากล้องว่าจริงไม่จริงฮะถ้าจริงพยัก ตากล้องพยักหน้านะฮะแสดงว่าขนแมวเข้าปอดเราได้จริงๆใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ฮะเพราะว่าจริงแล้วขนแมวอะโมเลกุลมันใหญ่มันจะติดตรงหลอดลมเราเนี่ยมันไม่มีทางผ่านขนจมูกเราได้ฮะคือยากมากที่จะผ่านได้ดังนั้นจริงๆแล้วอะแผ่นกรองอากาศอะเราเอามากันเรื่องฝุ่นมากกว่าเพราะว่าขนแมวอะมันจะจับพวกฝุ่นเอามาที่ตัวขนคนเป็นภูมิแพ้นี่คือบอกชิบหายไววอดแน่นอนฮะเจอแล้วฮะตอนนี้ก็อยู่ตรงที่แผ่นกรองอากาศแอร์นะฮะของ 3M ทีเนี้ยทำไมต้อง 3M คือมันอยู่3สีเว้ยมันมีสีแดงสีม่วงแล้วก็สีเทาแต่ที่บอกว่าหาพี่หมอหาอันนี้อยู่ 3M เป็นยี่ห้อคุ้นๆไหมถ้าใครนึกไม่ออกคลิปไหนคลิปนี้ฮะหูฟังนะฮะจริงๆแล้วคือ 3M ก็ทำเกี่ยวกับพวกการแพทย์อยู่แล้วพวกหูฟัง stethoscope นะฮะหน้ากากอนามัยหรือว่าแผ่นกรองอากาศเนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับพวกสายการแพทย์อยู่แล้วก็เลยค่อนข้างน่าเชื่อถือทีนี้ถามว่าแต่ละรุ่นแต่ละอันมันต่างกันยังไงอย่างพี่หมอที่เลือกเป็นของสีม่วงตัวนี้คือ 1 มันกรองพวกแบคทีเรีย 2 พวกฝุ่นหรือว่าการภูมิแพ้ทุกคนรู้ดีนะฮะทุกคลิปพูดอยู่แล้วว่าพี่หมอเป็นภูมิแพ้ดูใต้ตาสินะครับและคุณอายนะครับเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เป็นภูมิแพ้นั่นเองนะฮะเราก็เลี้ยงคุณจิโยไว้นะฮะแมวตัวสำคัญเลยที่ทำให้คนเป็นภูมิแพ้อาการกำเริบฮะดังนั้นเราก็ต้องหาพวกตัวกรองแผ่นแอร์ที่มันสามารถจะกรองดักจับพวกฝุ่นพวกนี้ได้ทีนี้เรามาดูข้างกล่องจะได้เห็นชัดๆกันอะไรได้บ้างเนี่ยเขาบอกถ้าเกิดกันที่ดีสุดนะ4ตัวเลยก็คือพวกสปอร์ dust mite พวกไรฝุ่นฝุ่นจากบ้านทั้งหลาย แล้วก็จะมีของพวกสัตว์เนี่ย smoke ควันแต่พี่บอกว่าบ้านไม่สูบบุหรี่ก็ตัดทิ้งไปนะฮะหลังๆนี่ก็ค่อยๆลดหลั่นกันตามลงมานะก็สังเกตว่าขนแมวอาจจะเข้าปอดเราไม่ได้เหมือนที่พูดไปในต้นคลิปแต่ฝุ่นมันจะเกาะขนแมวนะนี่ที่สำคัญทำให้ฝุ่นมันเกาะเต็มบ้านเลยนะฮะใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็แนะนำว่าซื้อแผ่นกรองอากาศด้วยชำระเงินเรียบร้อยดูของแถมซื้อหนึ่งนี่ของแถมเดี๋ยวนี่ของแถมอันนี้คือได้ทุกคนเมื่อกี้คือถามแล้วว่าถ้าเกิดมาซื้อโฮมโปรสาขาแฟชั่นไอแลนด์ใครอยู่แถวๆนี้หรือว่าใครอยู่ไกลก็มาเหอะสาขานี้แล้วหรอกมันใกล้บ้านพี่หมอไงพี่หมอก็เลยซื้อเราเอาของกลับบ้านก่อนฮะขอบคุณครับ เรียบร้อยฮะกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูแผ่นกรองอากาศก่อนนี่แผ่นจะเป็นอย่างนี้ฮะเหมือนนั่ง unbox สินค้านะฮะนี่เราให้มาแผ่นกรองอย่างนี้คือถ้าเกิดเราเทียบกับแผ่นกรองของแอร์ทั่วไปอ่ะจะเห็นเลยว่ามันแตกต่างชัดเจนฮะแผ่นกรองนะฮะของ 3M คือตัวเนี้ยมันจะกันได้กว่าแผ่นกรองแอร์ทั่วไปอ่ะประมาณเกือบ80 เท่าได้นะฮะแล้วก็มันใช้งานได้ประมาณ 1-3 เดือนก็เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับคือถ้าแผ่นกรองแอร์ทั่วไปอ่ะแกดูความโปร่งแค่ความโปร่งก็น่าจะเห็นชัดแล้วเห็นไหมว่ามันกรองได้ประมาณนี้กับอีนี่แค่นี้ก็คือรู้แล้วว่าแผ่นกรองมันคนละฟ้ากับเหวนะฮะก็เดี๋ยวจะทำการติดตั้งแผ่นกรองเข้าไปละกันนะจ๊ะจริงๆแล้วนะฮะไอแผ่นกรองพวกนี้มันสามารถดักจับ PM 2.5 ดีขนาดไหนก็มันมีงานวิจัยอ่ะบอกว่าได้ประมาณ 96% นะครับของพวก PM 2.5 ก็คือดักจับได้ค่อนข้างดีอ่ะถ้าเกิดมีพวกนี้อ่ะอย่างน้อยก็ช่วยกรองฝุ่นได้ในระดับไม่ระดับหนึ่งอ่ะได้เยอะเลยนะฮะก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนแหละใดๆก็ตามยังไงก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็แชร์ต่อไปให้ทุกๆคนนะฮะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะเรื่องฝุ่นพวกนี้จริงๆแล้วพี่หมอเคยทำคลิปเรื่องฝุ่นไปหลายคลิปเหมือนกันได้แก่คลิปนี้ฮะเคยพูดเรื่องฝุ่นนะว่าเฮ้ยมันสามารถไปยุ่งกับพวกหลอดเลือดเส้นเลือดแกได้ด้วยดังนั้นภัยใกล้ตัวมีมากกว่าที่คิดเราก็ไม่ได้สนใจแค่สถานการณ์เกี่ยวกับการระบาดโรคต่างๆในปัจจุบันนี้นะฮะแต่ว่าฝุ่น PM 2.5 มันก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็ยังคงวิกฤตหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นโดยเฉพาะคนที่อยู่ภาคเหนือขอบอกเลยว่าแย่มากนะฮะแฟนของบอล 2B ฮะน้องนทของเรานะฮะไปภาคเหนือมาไปถ่ายคลิปหน้าพังยับเลยฮะนี่ตัวอย่างนี่คือการรักษากับพี่หมออยู่พี่หมอก็ทำคลิปและการรักษาหน้าเขาเหมือนกันเนี่ยแพ้ฝุ่น PM 2.5 ดังนั้นเห็นป่ะ PM 2.5 ไม่ได้ทำอันตรายแค่เรื่องปอดแต่เรื่องผิวก็ด้วยเช่นกันฮะดังนั้นอันตรายใกล้ตัวป้องกันได้ก็ป้องกันฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนั่นเองนะฮะงั้นวันนี้พี่หมอคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวขอไปติดตั้งแผ่นอากาศก่อนรู้สึกว่าถ้าจะติดตั้งอะไรให้ดูก็จะดูจะเวิร์นเวิร์กเกินไปเอาสาระแค่นี้พอแล้วฮะนะสั้นๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย